ครับพี่น้องนะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 2 ครับสำหรับในส่วนของ งาน บวงสรวงในมื้อนี้นำกันครับ
เดี๋ยวไปเอาขี้ดินก่อน
ใส่ ไปเอาขี้ดินไปใส่ นะครับ พระอาจารย์ เพิ่นถูกรางวัลที่ 1 พระอาจารย์ผู้ใดน้อ องค์ใดน้อ หรือเป็นองค์นี้บ่นะครับ นี่ล่ะเพิ่นถูกรางวัลที่ 1 นะครับพี่น้อง 6 ล้านบาท เอาไปใส่บัด
ที่ได้มารวมกันให้ก่อน
อืม
ขอนอบน้อมถวายบุญ ไว้วัดฟัง ร่วมแล้วเป็นดินยุบรถมือนี้ก็ขออธิษฐานจิตทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพเจ้าได้ทำมาสู่นี้ มีที่ให้ท่านทำมาหากินหากินทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นผลดีในชีวิตของลูกหลาน
กล่าวคำถวายเครื่องบวงสรวงแล้วเพิ่นได้เปิดธรณีต่อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เทวานังธูปะทีปะจตุปังสักการะวันทนังสูปะพยัญชนะสัมปันนังโภชนางสารีนังสปริวารังอุทกังวรังอาคัจฉันตุ ปริพุนชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติเทวา มหิทธิกาไตหิตุมเหอนุรักขันตุอ โรคะเยนะสุเขนะจะสาธุสาธุสาธุเด้
สาธุสาธุ
อ เปิดเพลงให้เพิ่น เปิดธรณีครับ
นี่นะครับ
ผู้ที่บริจาคซื้อดินหรือเสียบขันต้นเงินในมาจับแขนน้ำกัน
ตอนนี้ก็กำลังนะครับ
เพื่อที่ได้หยาดน้ำอุทิศบุญครับ
กำลังจุดธูปอยู่นะครับเดี๋ยวรอให้ธูปมัน
มาเข้ามาน้ำกัน จับคอจับแขนต่อกันก็ได้ครับมาเข้ามา
ไหม้หมดก่อนนะครับ จับซื่อๆเด้ออย่ามาจับอันนี้เด้อมันสิแตกก่อนเด้อ
พร้อมกันนะคะนั่งพร้อมกัน รวมเป็นหนึ่งเดียวจิตสามัคคีเนาะ นะ กันด้วยค่ะเด้อสาธุสาธุแม่ธรณีเจ้าขา
แม่ธรณีเจ้าขาอยู่แล้วอยู่ยัง
อยู่แล้วหรือยัง แม่ธรณีเสด็จขึ้นมาแล้วในวันนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายที่มีชื่อมีเสียง
นายสนชัยสมบูรณ์
มีนามสกุลมีตัวมีตนในวันนี้ธาตุกาย32ดินน้ำลมไฟตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานถึงแม่ธรณีแล้วบุญกุศลที่พวกข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ขอบุญกุศลนี้ให้เป็นทิพยานสู่แม่ธรณีอุกาสะอุกาสะนะโมพุทธายะพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิขอบุญกุศลทั้งหลายที่พวกข้าพเจ้าได้กระทำจงถึงทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินลุกขเทวาองค์นาคานาคีแม่ย่าศรีอุมาราวดีภูมิเทวาที่อยู่ในเคหสถานแห่งนี้เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้ายายเจ้าลูกเจ้าหลานบรรพบุรุษทุกรูปทุกตนทุกดวงจิตขอพวกท่านทั้งหลายจงมีส่วนร่วมในบุญกุศลในวันนี้ที่พวกข้าพเจ้าได้กระทำหากตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเดชะอานิสงส์ผลบุญนี้ขอพวกข้าพเจ้าทั้งหลายจงเกิดแต่ความสุขความเจริญมีกินมีเก็บเหลือใช้เหลือสร้างทานบารมีสาธุสาธุสาธุ 570 ดินแม่ธรณี
เอาพ่อแม่พี่น้องอย่าจุดธูปเสียบ บายสีเสียบ ไปนี่กับมานะครับเอาได้
ได้ล่ะ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
อย่าไปเสียบมาสิเห็นตัวดีเด้ กลับมาเชิญเลย ตามอัธยาศัย
เอาคือว่าเปิดแม่ธรณีล่ะ
เอาเปิดแม่ธรณีสิเอาครับ
ไปถ่ายเอานะจำ ไปถ่ายผ่านเองนั่นเลย นี่ไปถ่ายเอา570สวยอยู่ เลขต้องมีศูนย์แล้วในงวดนี้ เอ๊ของอาจารย์ต้อมนี่ไม่ยากจังเลย จุดยังไงเนี่ย ไม่ยาก
อันนี้ปูฤาษีเขา
ไม่ไหม
จะได้ดงแล้วครับนี่ เรากำลังอธิษฐานจิตนี่ มาจะดงซ้ำหรือว่าจะใส่อยู่บ่ได้ถามเพิ่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องเลยกับปูต้องลั่นติ โอ้ เสียบน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยวแม่หมอเอาไปเปิดเพลงมา
ที่สุดเลย นะครับ
ธรณี
นี่นะครับตัวเลข
เดี๋ยวให้ปูฤาษีเสียบก่อน ปูฤาษีเลยเสียบก่อน เอาเลยเนาะ
อาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ขออาจารย์พูดหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ <laughs> ได้
สักหน่อยนึงค่ะ ก็ยังดีนะคะเดี๋ยวจะขอใหม่
<laughs>
เกตอ่อนๆเกตแม่อ่อนๆลูกขอวอนเพิงบุญภาษีวสุนทราไทย บัดนี้น้อม
ฮัลโหล
เจตจำโมบูซาเม
ไก่
ธรณีแผ่กรรมคำคูณไห้ซอยแย่เด้อแม่เด้อ ใบบุญเฮียมสางแต่ปางทางยังเงิน นำทรงสะท้อนมาสยุม พรกับเกื้อหนุนนำเด้อ แม่เจ้าสาธุเด้อเด้อแม่เจ้า ผู้ค้ำน้ำให้อิ่ม ผู้ค้ำดินให้ซุ่มซื่น อุดมด้วยว่าหลั่งไหล จังว่าทุกข์ยากหายธรณีแม่ปัดปาย ขจรไกลไปหน้าขอให้ท่านซอยสู้เด้อแม่ไถ่พรเอ้ย พรเจ้าหลั่งไหลตั้งสิทธิพระพรชัย ไหว้แม่ธรณีธาตุ
ตอนนี้ก็เป็นการ ลำอัญเชิญพระแม่ธรณี เสด็จมารับเครื่องบรรณาการ สิ่งของเซ่นไหว้ ดินที่พวกเราจะนำเข้ามา เป็นธรณีสงฆ์ของวัดวาอารามของเราในวันนี้ พวกเราก็ มาร่วมถวาย พระแม่ธรณีท่านก็จะทรงรับ เมื่อรับแล้วก็ขอความสุขขอความเจริญ จงเกิดจงมีแห่งการ ของมวลมนุษย์ที่ใจบุญใจกุศล นะครับ ใครก็ได้ขอมีดเฉาะให้หน่อยได้ไหมจะล้างแม่ธรณีสักหน่อยนึง มีมีดไหมใครมีมีด ขอมีดมาเฉาะมะพร้าวให้ด้วย จะถวายแม่พระธรณี เออ
วะ มีพลา
วันนี้พ่อพราหมณ์ถือปะขอมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ วันนี้เป็นวันดีวันสิริมงคล แห่งกาลเวลาพระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย ขอทุกๆพระองค์จงรับรู้รับทราบการวันนี้ที่ลูกหลานบริวารสายบุญได้มานอบน้อม ดินเข้าเป็นธรณีสงฆ์ขอพระแม่ธรณีจงรับเมื่อรับแล้ว ขอความสุขขอความเจริญ จงเกิดจงมี กับลูกกับหลานกับบริวารสายบุญทุกท่านทุกคน ผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขอให้สวงให้เศร้า ผู้ใดบ่มีทรัพย์สินเงินทองขาดสนเงินทอง ก็ให้กินบ่บกให้จกบ่ลงสุผู้สุคนที่มานี่ก็ให้มีตั้งแต่ผู้ ร่ำรวยมั่งคั่งสติปัญญานำพาความสุขความเจริญ สู่ครอบครัวให้อุดมสมบูรณ์คือจังพระแม่ธรณีมีน้ำมีดินให้อยู่ สาธุโนพันเต ทุกคนทุกคนสาธุเอาสามครั้งผู้นั้นสิรวย สาธุ สาธุ สา ธุ สวดสวดนะพี่น้อง สาธุบุญนะครับวันนี้เราตั้งจิตตั้งใจมาดี เราก็ได้บุญได้กุศล มีเปิดเพลงอะไรอีกไหมเปิดเพลงอะไร เปิดขึ้นมาได้เชิญแม่ยาขึ้นมาจะน้อยเนี่ย
เชิญแม่ยาลง
เชิญแม่ยาขึ้นมา ขออัญเชิญ
เชิญเชิญ
ขออัญเชิญ เอาโปรดปานประท่านพรประท่านทรัพย์ ให้ ลูกหลานบริวารสายบุญ ผู้ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้
เป็นบุญเป็นบารมีเฮาลงมา ผ่านกายสังขารของ
คิดชอบประกอบด้วยธรรมบุญนั้นจงสำเร็จสำเร็จด้วยความดีสำเร็จด้วยจิตที่เป็นกุศล โดยเจ้าภาพผู้ที่ได้กระทำไม่ว่าจะเจ้าภาพหรือไม่เจ้าภาพหากกายสังขารใดก็ตามแต่เหยียบย่างเข้ามาสถานแห่งนี้กายสังขารนั้นย่อมมีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลคิดชอบประกอบด้วยธรรมบุญนั้นจงพลันสำเร็จให้กับลูกหลานอย่าดีใจขอบคุณลูกหลานทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันจนเป็นวัดวาอารามเกิดความเจริญรุ่งเรืองบุญนั้นจงประกอบด้วยโภคทรัพย์นานาประการแม่ธรณีได้เสด็จขึ้นมาในสถานที่แห่งนี้แล้วเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญกุศลให้กับลูกหลานอุกระนำติสิกรณา
สาธุ
สิทธิพระมนังคโตนะโมพุทธายะบุญนั้นจงพลันสำเร็จบุญนั้นจงพลันสำเร็จบุญนั้นจงพลันสำเร็จ
พิธีถวาย ดิน ก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับยังไม่สิ้นสุดถ้าใครอยากจะร่วมด้วยช่วยกัน เป็นดินเข้าวัดคนละรถสองรถก็ดี วันนี้อาจารย์สนชัยก็มาร่วมบริจาคดิน10 รถก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนด้วย นะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกัน ใครอยากจะทำใครอยากจะร่วมก็ไปแจ้งความประสงค์แล้วก็นำดินมาถวายที่นี่เลย นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะทำ ผ้าป่านะเพิ่นบอกว่าผ้าป่าดินวสันว่าพระอาจารย์
โอเค
วันนี้เราก็ได้มีโอกาส
คลิปนี้นะครับ
นะครับมาร่วมด้วยช่วยกันก็ขอ อนุ